ครับผมหลังจากที่ เก็บภาพแล้วนะครับ ทีนี้จะเป็นพาชมการเก็บเห็ดแล้วครับทีนี้ ก็อย่างที่ลุงหนวดท่านเคยได้ พูดไว้นะครับในคลิป เปิดตัวลุงหนวดนะครับ ที่เพิ่งลงไปในช่องของบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะครับ ว่า เห็ดปวกเนี่ยเขาจะเกิดมาเพื่อบูชาพระ คือเกิดในวันโกนกับวันพระนะครับ
อันนี้หมายถึงเยอะนะ แต่ว่าถ้ามันเหมาะสมมันก็อาจจะมีความชื้นมันอาจจะลักเกิดก่อน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ วันโกนวันพระนี่เตรียม ไปดูเลย เคยเกิดตรงไหนไปย่องไปหาเลย
ภาพอย่างนี้ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับการเก็บเห็ดแบบ นั่งใจเย็นๆพูดคุยกันถ่ายรูปแล้วเก็บเห็ดนะฮะ ถ้าไม่ใช่เห็ดในสวนเราเองนี่ไม่มีทางนะครับ
นุ่งผ้าถุงมาต้องเปิดก้น
นะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เกิดเต็มพื้นที่จริงๆเลย
สีหน้าระเบิด เจอน้ำหมัก
อัดเชื้อเข้าไปเนี่ย
เจ้าปลวกที่จริงแถวนี้มันมีเชื้อของมันอยู่แล้ว
ครับ
กระตุ้นเล่นน้ำหมักอย่างเดียวนี่โอ้โห
คือเชื้อเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่ไปเร่งให้สร้างให้เกิด หรือว่าสร้างแปลงใหม่แต่ในแปลงเก่าเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มปริมาณดอกเห็ดได้นะ
คือในพื้นที่นี่โดยปกติเนี่ย มันก็เกิดของมันเองโดยธรรมชาตินี่หมายถึงที่ว่าไงเรื่องธรรมชาติพอเสร็จแล้ว
ครับ นะ
ส่งเสริมพัฒนา
ที่ได้ยินแต่เสียงกับฟังลุงหนวดพูดด้วยนะครับนะฮะ
เนาะส่งเสริมพัฒนานี่แหละคือความสำคัญ
ครับ
ว่าเราเห็นแล้วเนี่ยแถวนี้ที่จริงเนี่ยโอ้ตรงนู้นก็มันก็เกิดกระจายหมดเลยนะ
ครับ
มันก็จะหายไปปีเว้นปีหรือว่า บางทีก็หายไปเลย นะ เชื้อเขายังฝังอยู่
ครับ
เขาไม่เจริญขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมพัฒนาเนี่ยคือ ตัวเราเนี่ย ต้องการอะไรมันก็ต้องลงมือทำเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ง่ายๆฮะเนี่ยถ้ามันมีสภาพอย่างนี้แล้วเคยเกิดแล้ว แล้วมันไม่เกิดมันหายไปไหนเอาน้ำหมักเจ้าปลวกไปราด เพราะว่ามีเชื้อแล้วไงเราไม่ต้องเติมเชื้ออีก
ครับ
เพียงกระตุ้นให้เขาเจริญให้เขาเหมาะสม ถ้าใครมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะ
น่าทำนะ
น่าทำมาก
ครับ
วิธีทำก็ง่ายๆไงอย่างที่เราเคย
ก็ลุงก็ได้ถ่ายทอดความรู้มาให้เนี่ยไม่ใช่แค่ปี2ปีนะเป็น10 ปีแล้วเท่าที่
ทำไมบอกว่าง่ายก็เราเรียนรู้มานาน
ครับ
นะจนจับจุดมันถูก คือมันก็เกิดเขาเรียกว่าทักษะ เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเราสนใจใส่ใจเอาใจเข้าไปใส่
ครับ
ดูมันตลอดเวลาทุกขั้นตอนเอ้ยไอ้นี่มันมายังไงมันไปยังไงต่อไปจะยังไง
ครับ
สำคัญที่สุดเรารู้ว่า ไอ้วงชีพวงจรของชีวิตเขาเป็นยังไงนั่นแหละก็คือเหมือนเราเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง
ครับ
นะ จะให้เขาเติบโตจะให้อ้วนให้กินข้าวเยอะๆใช่ไหมจะให้ รูปร่างดีก็ต้องให้ออกกำลังกายลักษณะเดียวกันเหมือนกับเรามาส่งเสริมพัฒนาธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับเด็กคนหนึ่ง ที่เขา มีชีวิตเป็นปกติของเขาอยู่แล้วก็ มาส่งเสริมให้เขาอยากเขา เก่งแล้วก็ส่งไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเราเปรียบเทียบ
ครับ
วิธีการพัฒนานั่นแหละว่าเราอยากได้อะไรเรามีจุดประสงค์มีเป้าหมายเสร็จเราก็ดำเนินการลงมือทำ อย่าไปคาดหวังว่าทำแล้วจะต้องได้ผลทันทีทันใด
ครับ
หลายคนแบบว่าเลิกทำกิจกรรมหลายๆอย่างก็เพราะว่าเอ๊ะทำแล้วไม่เห็นผลมันไม่มีอะไรหรอกทำแล้วไม่เห็นผลมันมีทั้งผลดีและผลเสียแล้วแต่ผลลัพธ์ของมันมีหมด
แล้วที่แปลงนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้น
ลุงแพลนไว้ว่า จะเปิดตัวแบบเต็มที่เมื่อไหร่ฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ย เอานี่การเปิดตัวหมายถึงต้องเห็นผล
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
มาเอ้ยทำอย่างนั้นทำนี้เขาบอกว่าเราโม้ <laughs> เพราะฉะนั้นระหว่างทำเนี่ยเราอาจจะถ่ายทำแบบนี้ให้รู้ว่าขั้นตอนการทำอย่างนี้พอเสร็จแล้วประสบผลสำเร็จแล้วว่าเป็นอย่างนี้จริง
อ่า <laughs> ใช่ครับ อ่า
เราก็จะเปิดให้เข้ามาชมเราจะเปิด ทำเป็นช่องทางเดิน
ครับ
เส้นทางธรรมชาติแล้วเราก็ มาเดินชมด้วยกันแล้วอธิบายมีคำบอกคำอธิบายทักษะที่ลุงหนวดเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย เราจะไล่กันเป็นสเต็ปตรงนี้นี่เรื่องเห็ดนะ
อ่า
อันนี้เห็ดปวกเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดละโงกเห็ดเผาะเห็ดไข่เห็ดยอดนิยมทั้งหลายที่
ครับ
ไปแย่งกันในป่าถ้าเรามีป่าส่วนตัวปั๊บเราไม่แย่งกับใครนะฮะ คือตอนนี้ก็อย่างที่คุยกับลุงแสงเมื่อกี้ก็เป็นห่วงว่า เอ๊ะถ้าเราทำนี้ไม่ล้อมรั้วมันจะอยู่ได้เหรอ
ครับ
ผมว่าจิตใจมนุษย์เนี่ย เพียงแต่ปิดป้ายปิดประกาศบอกเขาว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่ง คือผู้เนี่ยของปลูกเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเอาเนาะเขาก็กลัวผิดกฎหมาย
ครับ
ต่อไปนี้เราเป็นของปลูกและไม่ใช่ของธรรมชาติมันเกิดเองของมันเกิดเองใครก็เอาได้ อันนี้ที่จริงผิดกฎหมายนะ
ครับ
ไปเก็บเห็ดป่าสงวนเห็นไหม
อ่า
ขณะเห็ดดูคาจอดรถลงไปเก็บเนี่ยเขายังจับเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกว่าไม่มีเจ้าของไม่มีป่าในป่ายังมีเจ้าของหมด
ครับ
ทีนี้ มันจะเกิดไอ้ตรงนี้เขาไม่เอาถ้าไม่เอาก็เก็บได้เก็บได้นี่ไม่ได้หมายถึงไปขุดเอานะอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าคุณไปเก็บแล้วคุณไปขุดไปทำลายล้างเนี่ย มันก็สูญมันก็ดับสูญนี่คือปัญหาของการหาของขายแต่ก่อนเนี่ยหากินหาอยู่หาอยาก พอแกงมื้อนึงก็กลับบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ไต่ไฟมาเลยไต่ไฟไต่กบมาเอาตีหนึ่งก็บอกออกวันนี้ออกมาแต่ตีหนึ่ง
หา อ่า
อดหลับอดนอนไป มันไม่ใช่ เอามาบางทีเอามาเนี่ยเอามาซะจนหมด ระหว่างขนส่งก็แตกแหกหักนี่คือการทำลายล้างเนี่ยคือถ้าหากว่า คุณเอามาแค่พอดีคำว่าพอดีเนี่ย มัน มันไม่โพด <laughs> แต่ว่าพอดีเนี่ยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะสม มันก็เกิด ความดีงาม
ความสมดุลของธรรมชาติ
ความสมดุลธรรมชาติต่างๆเนี่ยอีกหน่อยนี่ แพนไปดูสิครับอันนี้คือป่าเก่าที่เขารื้อไปแล้ว
ครับ
พอเขารู้ว่าจะมีคนซื้อเขาก็รื้อเอาประโยชน์คือตัดไม้ไปขุดหน้าดินไป
ฮะ ฮะ
อันนี้เราเห็นว่ามันอยู่พื้นที่ใกล้บ้านสวนลุงหนวดปะอาว ก็ห่างจากนี่ไปประมาณ100 กว่าเมตร
ครับ
นะถ้าเดินลัดดินตรงไป100 กว่าเมตรเราก็จะถึงสวนลุงหนวดปะอาว มันดูแลได้ ถึงจะเสียหายบ้างเดี๋ยวเราแต่งใหม่
เพราะองค์ความรู้เนี่ยคือลุงหนวดก็ไม่เน้นว่าจะต้องขายเชื้อเห็ดอย่างเดียวจริงๆคือเราเน้นในสายอนุรักษ์ใช่ไหมฮะลุงก็คือพัฒนาพื้นที่ฮะ
เดี๋ยว ใช่ครับคือเป้าหมายจริงๆเนี่ย โลกนี้เนี่ยมันเกิดมาสมัยก่อนที่จริงแถวๆนี้อาจจะมีช้างเนาะถ้าหากว่าเรา
ครับ
ย้อนไปสัก100 กว่าปีแถวนี้มีช้างมา
ครับ
มีช้างมีเก้งมีกวางเสือสิงห์กระทิงแรดมีหมด แล้วเราเนี่ยมนุษย์เราเกิดมาเพื่อบุกรุกเพื่อทำลายคือที่จริงไม่ได้เพื่อทำลายเพื่อใช้ประโยชน์จากทรัพยากร
ครับ ฮะ
ถ้าเราทำลายเราใช้ว่าใช้ทรัพยากรแล้วก็ ดูแล ไปให้ลูกนี่ตอนนี้ลูกหลานเราเนี่ยถามว่าอีกสักเนี่ยรุ่นเอารุ่นลูกเราที่เกิดใหม่ๆตอนเนี้ย
ครับ
ลูกไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องล้างจานไม่ต้องหุงข้าวไปเรียน หนังสือไปอ่านหนังสือแต่เปล่าหรอกเล่นเกมกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะไม่รู้เรื่องธรรมชาติเลย สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เสพเพราะฉะนั้น เราต้องอนุรักษ์รักษาเอาไว้
ครับ
เนาะพอวันหนึ่ง จะหวนกลับคืนมาอย่างเช่นระยะนี้นี่โควิด-19 มาเขาให้อยู่บ้านไม่ให้ออกไปไหนไปสังคมไม่รู้จะไปเสพสุขนี่ไงสุขความสุขที่เราเข้ามาเสพมาเดินมาเลาะมาดูมาตัดแต่งกิ่งไม้ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วเราได้อะไร20 ปีข้างหน้าถ้าเราปลูกต้นยางไว้ตอนนี้
ฮะ
นะ เราก็จะได้ต้นยางขาย ไอ้ก่อนจะได้ต้นยางเราก็ได้เห็ด
ฮะ
หัวกลอยเดี๋ยวก็จะเอามาฝังหมดเลยนะ
ฮะหัวกอยหัวมันมันธรรมชาติต่างๆไง
พวกกลอยพวกมันเทียนมันนกนะคือของพวกเนี้ย
ฮะ
มันหากินได้ยากแล้ว
ครับใช่ฮะ
เราก็ ทำเอาปลูกถ้าสิ่งของปลูกเนี่ยเราเอาใจเข้าไปใส่ไปดูแลมันผมเชื่อว่ายางนาต้น 40-50 ปีแบบนี้ถ้าเราปลูกด้วยการดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยแค่ 20 ปีมันจะลดระยะเวลามาครึ่งหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือความเป็นจริง เราลองดู สวนป่าสวนนี้เท่าที่อายุลุงหนวดแล้วก็กำลังมีเนี่ยเชื่อว่ารุ่นลูกรุ่นหลานจะได้มาเสพสุขอย่างน้อยมีโอโซนขึ้นไปข้างบนมีออกซิเจน ลดโลกร้อนแน่นอน
ครับ
เนาะอย่างน้อยเราเป็นส่วนหนึ่งจุดหนึ่งจุดเล็กๆเนี่ยเป็นปอดของโลก นะปอดของประเทศ เราช่วยกัน อันนี้แนวคิดตัวนี้เนี่ย อยากให้หลายๆคนทำถ้าหากว่าทำอย่างไงไม่รู้ ติดตามได้ที่เพจ บ้านสวนลุงหนวดปะอาว
ครับ
เกษตร
ไอ้น้อยบ้านทุ่ง
บ้านทุ่ง
แล้วก็
เด็กน้อยบ้านทุ่งสวนติดดาว อะไรความสุขนะ
บ้านทุ่งเกษตรความสุขครับ
บ้านทุ่งเกษตรความสุขคือเราเป็น partner กันเราร่วมกันทำเพราะเรารักธรรมชาติเหมือนกัน
แต่ที่ให้ข้อมูลลงอัดข้อมูลแบบ บีบแน่นจริงๆอยู่ที่กลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดปลวกเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะเป็นกลุ่มปิดนะแต่ขอเข้าได้หมด
เนี่ย ครับ
คือทำไมทำกลุ่มปิดเพราะว่าไอ้พวกขายของบ้างไอ้พวกไอ้ลามกจกกระเปดอะไรบ้าง
อ่า เออ เราอยากให้ความรู้เรื่องเห็ดโดยตรงมากกว่า
คือ ใช่ไงสมาชิกเราเข้ามาว่าเอ้ยทำไมกลุ่มนี้ ขายของเยอะไอ้ทำไมมีอะไร ไอ้คลิป
ไม่ดีต่างๆ
คลิปเรื่อง การเมืองอะไรพวกนี้เราจะตัดออกหมดเราจะเอาเกษตรแล้วเรา
อืม ครับ
อย่างกลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดปลวก ของเราเนี่ย เรายังให้โอกาสคนที่ผลิต ภาคการเกษตร
ครับ
อยากขาย อนุมัติให้
อ่า
นะแต่ว่าไอ้มาขายทองแล้วทำ
<laughs>
อะไรพวกนี้
คง
เราไม่เอาเราไม่ให้เราบล็อก
ครับ
เนาะเชิญครับติดตามก็ได้กลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดปลวก
อืม อ่า
บ้านสวนลุงหนวดปะอาว
ครับเด็กน้อยบ้านทุ่ง
แล้วก็เพจ Survey Nature by ลุงหนวดเนาะไอ้
อ่า
บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนี่มีทั้งเพจใน
ครับ
Facebook และก็
อ่า
YouTube
ครับ
นะถ้าหากว่าติดตาม YouTube นี่ บ้านสวนลุงหนวดปะอาว ก็จะเดิน step เรื่องความรู้พวกนี้ลงเป็นคลิปต่อเนื่องไป
ครับ
ก็เป็น partner กับลุงแสงเนี่ย
อ่า
ลุงแสงพงพันธ์ค้าเจริญนี่นะฮะ
ครับผม
ก็ทำไว้หลายช่องทางเหมือนกันแต่เป็นช่องทาง
หลายช่องทางกัน ครับ
ทำนองเดียวกันเราไปด้วยกันเราเป็น
ที่มุ่งเน้นมาในทิศทางเดียวกัน
ครับเราจะเดินไปด้วยกันคือให้ความรู้
ครับ
ให้ประโยชน์ ทางภาคการเกษตรลูกทุ่งแบบพวกเราเนี่ยฮะเชิญติดตามครับขอบคุณมากครับ
อ่า ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหฝ่ายพนักงานเก็บเห็ดเราเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นี่ฝั่งนี้อะไร
นี่แล้ว นี่แหละ
<laughs> ถึงขั้น
ดอกใหญ่ๆเก็บแล้วบ่ทั้งผุนเก็บแล้วค่ะปะ
เหนื่อย นี่นะครับ ปีนี้อุบลฝนไม่ค่อยดีนะครับแต่ เราก็ยังพอมีอยู่มีกินนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าเก็บเห็ด จนเหงื่อแตกยางตายออก <laughs>
ยังตายออกก็ยอม
เพื่อความสุขครับอุตส่าห์มานั่งรอนะฮะคุณพัชรีมานั่งรอตั้งแต่เริ่มถ่าย ภาพ แรกๆ วันนี้เธอบอกว่ายอม ไม่ไปดำนา <laughs> เพราะเห็นภาพ ไตเติ้ลที่ลุงหนวด ส่งไปให้ดูเมื่อคืน นะฮะ
สัญญาว่าปีหน้า จะต้อง2ตะกร้า
<laughs>
<laughs> จริงๆนะนี่
ครับ ยับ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 
ปีหน้าจะต้อง เพิ่ม ไม่ใช่เลยนะ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อดอก
ขามันผอม สัญญาว่าตรงนี้ปีหน้า จะเด็ดยอด อลังการเลย
แต่น่าจะมีเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกหลายแปลง
เนี่ย จะให้มันไหลมานี่เลยให้มันไหลมาทางนี้ไม่ให้ไหลไปทางโน้น
ครับ
จะดึง
นี่นะฮะ
มีวิธีการดึง <laughs> ดึงขยายแต่ มาทางนี้จ้าทางนู้นไม่ใช่ที่เรา
นี่ครับ เราให้กำลังใจคนเก็บครับตอนนี้
<laughs>
ไอ้แจ๋วสู้สู้ไอ้แจ๋วสู้สู้
มากัน4 คน อีก3 คนคุม
<laughs>
<laughs> คนหนึ่งทำ อยู่หน้าเยอะ
ยังดียังได้เก็บ <laughs> ลุ้นอยู่ทีแรกใจแป้วแล้วป้าจุบอกว่า เดี๋ยวเราลงก่อนลุงบอกว่าเดี๋ยวเอาดอกตูมไว้ก่อน
โอ้ยมันมีทาง
ป้าแจ๋วใจแป้วแล้ว
ไม่มีทางกลับมาได้เห็นดอก ลุงจะคิด
<laughs> กลับมาอาจจะไม่เหลือนะครับเพราะว่า คือตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดการพัฒนาแบบเต็มที่นะครับคือแค่ให้ ทีมช่างนำมาเชื้อมาราดไว้เป็นบางครั้งนะครับ เพราะก็ต้องข้ามฝั่งคลองมาเดินทางมามัน100 กว่าเมตรนะครับ มีดอกหนึ่ง
กลัวกลับมาจะเหลือแต่ ดิน
อย่างน้อยเรา ได้ไปแล้วยังดีกว่า
ใครสนใจ คนเก็บเห็ดนะคะ รับจ้างเก็บเห็ดทั่วประเทศนะคะ
เอาเมื่อวานมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้ารับจ้างปลูกแล้วให้ได้ผลอย่างนี้เนี่ยรับเท่าไหร่
ค่ะ อ่า
ผมก็เลยตอบไปว่า
คุณเลี้ยงเป็นปี <laughs> คุณจะจ้างเป็นปี
<laughs> ทุกอย่างมันใช้เวลาไม่ใช่ว่าคุณมีแค่มีเงินแล้วคุณจะ จ้างใครไปทำให้เกิดที่สวนคุณก็ได้
ขอให้คุณมีแบบนี้สิ
รับจ้างไป ดูพื้นที่แล้วออกไอเดียแล้วคุณทำเองเนี่ยได้
ครับ เรานอกจากกิจกรรมเราเองก็ล้นมือแล้วฮะตอนนี้นะครับผม ดอกสวยๆครับกับป้าจุ
<laughs> คือดอกสวยกว่านี้
ฮะ
<laughs> อันนี้สวยนะคะอันนี้อุ้มๆเนี่ย
นะครับ อาจจะบอกว่าอยู่ที่ความสวยของเห็ดหรือว่าป้าจุ <laughs> นะครับ นี่ครับทีมงานเราถ้าจะเห็นว่าบางคลิปหลายๆคลิปจะเชื่อมโยงกันนะครับคือเราทำงานกันเป็นทีมนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ แล้วก็การเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากเผยแพร่ออกไปให้ เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า
เดี๋ยวตอนเย็นมาหาดูดอก
ในความคิดความรู้สึกก็คือว่ามันเพาะได้จริงหรือเปล่านี่เป็นคำถามยอดฮิตในวงการเพาะเลี้ยงเห็ดปลวกเห็ดป่าเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่าคือถ้าคุณถามแต่คุณไม่ลงมือทำเลยเนี่ย ไม่มีคำตอบให้นะครับ แต่คำตอบจากคนที่ลงมือแล้วเนี่ยจะเห็นเนี่ย
ตัวลุงแสงเองก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน
ใช่ฮะ แต่พอเรา
<laughs> เมื่อเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์
ปรับ ใช่ฮะมันต้องถ้าดื้อต้องดื้อให้ถูกทางอย่าดื้อไม่ถูกทาง หลาย ๆ ท่านที่ ลงมือทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ เบื้องต้น หนึ่งเราต้องเข้าหาแหล่ง นะครับที่ให้ความรู้นะครับ ไม่ใช่เน้นจะขายเชื้อเห็ดอย่างเดียวเชื้อเห็ดตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างจะน่ากลัวมากนะครับเพราะว่า หลายๆที่ขวดละ500 600ก็มีนะครับ
อย่างต่ำ200ที่เห็น
ขั้นต่ำ200ไม่รู้ว่าใครนะ แต่ถ้าลุงหนวดนี่ก็คือท่านเข้าไปค้นใน Google ได้เลยนะครับคำว่าลุงหนวดเห็ดปวกเนี่ยจะเห็นและหลายๆคลิปหลายๆที่ ยูทูบเบอร์ทางด้านสายเห็ดหลายท่านที่ใช้คำว่า เชื้อเห็ดสูตรลุงหนวด ก็คือได้รับการเรียนรู้จากลุงหนวดไปแล้วนะฮะเอาไปเผยแพร่นะครับ เนื่องจากลุงหนวดท่านติดภารกิจรับราชการนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำแบบเปิดตัวเต็มที่นะฮะ